รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย บริษัทเพลินผลิตจำกัด ร่วมกับสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 เสนอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทาไดมะนะครับ เทปนี้เราจะพากันไปที่โอตารุ ซึ่งจะเป็นเมืองที่คนไทยหลายๆคนชอบไป ก็จะมีทั้งคลองมีทั้ง พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีแล้วก็มีกิจกรรมในการเป่าแก้ว แต่พวกนั้นอ่ะใครๆก็ไปมาแล้ว แต่เราจะพาไปที่อื่นนะฮะซึ่งวันนี้เราซื้อตั๋วมาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถไฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการทาไดมะ อยู่ด้วยกันในคืนวันศุกร์อากาศสบายๆแบบนี้นะคะ กับมิยูแล้วก็ก่อสั่งด้วยค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นชิลๆกันที่เมืองโอทารุ ซึ่งเป็นเมืองที่มีคลอง และชาวญี่ปุ่นนั้นยกย่องให้เป็นคลองที่มีความโรแมนติกที่สุด เป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยล่ะค่ะ
るために今を逃げず今日生きていこう。わかっちゃいるけどうまく
ซึ่งโอตารุนั้นตั้งอยู่ที่อ่าวอิชิการิวัง อยู่ทางตะวันตกของเกาะฮอกไกโด โดยในสมัยก่อนชาวเผ่าไอนุเรียกที่ตรงนี้ว่าโอตะไอรุไนที่มีความหมายว่าหาดทรายที่อยู่กลางแม่น้ำค่ะ ซึ่งตัวเมืองโอตารุนั้นเป็นเมืองเล็กๆ ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ห่างออกจากซัปโปโรไปประมาณ 40 กิโลเมตร เดินทางไปมาสะดวก และสามารถไปได้ทั้งรถยนต์ รถไฟ หรือแม้แต่กระทั่งรถบัสค่ะคุณผู้ชม
どこでも明日はやってくる。
ในอดีตนั้นนะคะ เมืองโอทารุถือเป็นเมืองท่าที่สำคัญ เทียบเท่ากับเมืองฮาโกดาเตะค่ะ แล้วก็มีการขุดคลองโอตารุขึ้นมา เพื่อเป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าออกสู่ทะเล แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปคลองเหล่านั้นก็ได้เปลี่ยนหน้าที่ จากการส่งออกสินค้าไปยังที่ต่างๆ กลายเป็นสถานที่ที่นำเอาคนทั่วโลก มาท่องเที่ยวกันที่คลองแห่งนี้แทนค่ะ แล้วโกดังต่างๆ ที่เป็นที่เก็บสินค้า ก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นร้านค้า ร้านอาหาร รวมไปถึงร้านขายของฝากต่างๆ ที่บอกเลยว่าบ้านเรานั้นน่าจะนำมาใช้เป็นแบบอย่างค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้คลองโอตารุนั้นเป็นลำคลองที่ไม่มีใครสนใจ และไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เพราะเป็นคลองที่ใช้ในการขนส่งสินค้า แต่ทางเมืองและประชาชนได้มีการช่วยกันปรับปรุง รักษาความสะอาดจนปัจจุบันนี้คลองโอตารุนั้นได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของฮอกไกโดกันไปแล้วล่ะค่ะ
ばいい。君しかいないのさ。いつだって
ในโอทารุนั้นมีชื่อเสียงด้านกล่องดนตรีและการเป่าแก้วแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมทาไดมะของเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนั้นไปทำความรู้จักกันกับร้านที่คุณสามารถจะมาลองทำแก้วเป่าที่ใช้เป็นของกระจุกกระจิกกันได้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งร้านที่เป็นร้านขายกล่องดนตรี และเป็นพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีด้วยค่ะ โดยเราจะเริ่มกันที่ร้านขายกล่องดนตรีกันก่อนเลยค่ะ กับร้านที่มีชื่อว่าโอทารุโอรุกงกัง ซึ่งในตัวเมืองโอทารุนั้นมีทั้งหมด 6 สาขาด้วยกัน และมีอีก 7 สาขาทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับร้านที่กอซังพาไปนั้นจะเป็นร้านสาขาใหญ่ค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าฮงกัง ซึ่งที่สาขานี้นะคะจะพิเศษกว่าสาขาอื่นๆ เพราะว่าอาคารนั้นเป็นอาคารเก่าที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ในปี 1912 และมีจุดสังเกตง่ายๆนะคะ คือตรงหน้าตึกนั้นจะมีนาฬิกาที่หน้าตาเหมือนนาฬิกาไขลานตามบ้านค่ะ แต่มีความพิเศษที่มากกว่าของนาฬิกาเรือนนี้ อยู่ที่ว่าเป็นนาฬิกาไอน้ำและเหลืออยู่เพียงแค่ไม่กี่เรือนในโลก ซึ่งเป็นของขวัญที่มาจากเมืองเกสทาวน์ประเทศแคนาดา ที่ส่งมาให้ที่นี่ตั้งแต่ในปี 1993 แล้วล่ะค่ะ
いつだってどこでも明日はやってくる。不公平もなくいつもフラットに。そこで僕らは輝けるために今を逃げず今日を生きてこう。
พักกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาอยู่กันต่อกับทาไดมะในโอทารุกันค่ะ
明日を手に入れて。